สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมดีค่ะแล้วในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ต่อเนื่องกันมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรื่องราวของมื้ออาหารหลักๆที่สำคัญคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็คงรู้กันอยู่แล้วนะคะมื้ออาหารหลักของคนเราส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ที่3มื้อนะคะจะมีอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นส่วนใครจะมีมื้อเบรกมื้อว่างเพิ่มเติมมาบ้างเราก็ไม่ว่ากันแต่ก็ดูตามความเหมาะสมของสภาพร่างกายของแต่ละคนนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วกัน คราวนี้เราพูดมื้อหลักๆกันไปในสัปดาห์ที่แล้วของอาหารเช้า ในวันนี้ค่ะก็ยังเป็นมื้ออาหารที่สำคัญของร่างกายไม่แพ้มื้อเช้าเลยนั่นก็คืออาหารกลางวันนั่นเองค่ะ การทานอาหารกลางวันที่ดีนะคะต่อสุขภาพเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมากโดยเฉพาะระบบย่อยอาหารของเราเพราะเราจะต้องใช้เวลาอีกครึ่งวันเต็มๆในการสู้กับการเรียนกับการทำงานกับการที่จะต้องทำอะไรสักอย่างต่างๆก่อนที่จะไปถึงมื้อเย็นดังนั้นค่ะช่วงเวลา part ช่วงกลางวันจนกว่าจะไปถึงมื้อเย็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น part ที่ร่างกายเราใช้พลังงานเยอะไหนจะต้องทำงานเรียนหนังสือหรือจะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนร่างกายเราก็จะต้องใช้พลังงานอย่างมากเลยทีเดียวดังนั้นเมนูอาหารกลางวันที่จะมอบพลังงานให้กับร่างกายเราก็มีผลอย่างยิ่งเพราะอาหารกลางวันเนี่ย สำคัญกับร่างกายการที่เราจะเลือกกินเมนูอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงพลังงานที่เราจะได้รับในช่วงนั้นๆให้อย่างพอดีแล้วก็ไม่ น้อยจนเกินไปถ้าเราได้รับพลังงานจากอาหารกลางวันน้อยจนเกินไปเกิดอะไร ก็พลังงานหมดเร็วไม่มีสมาธิในการทำงานอยากจะเลิกงานแล้วไม่อยากทำงานให้เสร็จแล้วของวันนี้อยากจะเลิกงานถึงช่วงบ่ายช่วงเย็นหรือยังไม่ทันจะเลิกดีเลยเหลือเวลาอีกเยอะก็ไปหาของกินจุกจิกของกินจุกจิกส่วนใหญ่นะคะก็อาจจะหนีไม่พ้นในส่วนของน้ำหวานชากาแฟ แล้วก็ขนมแปรรูปอย่างเป็นขนมทางเบเกอรี่หรือเป็นขนมต่างๆนะคะที่ส่วนใหญ่ก็จะมีในส่วนทั้งคาร์โบไฮเดรตที่เป็นน้ำตาลที่เป็นแป้งเนี่ยซะเยอะดังนั้นค่ะคุณผู้ฟังรู้ไหมนะคะว่าการที่เราจะเลือกทานอาหารกลางวันเพื่อสุขภาพเนี่ยสักเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยเพียงแต่แค่เราใส่ใจแล้วก็อาจจะต้องมี เหมือน ในส่วนของ ข้อมูลนะคะในการช่วยตัดสินใจเพื่อเลือกเมนูอาหารกลางวันให้เราเพราะว่าเราจะเลือกเมนูอาหารกลางวันแบบเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะเลือกยังไงอย่างแรกเราก็จะเลือกนะคะอาหารกลางวันเพื่อสุขภาพที่มีผลไม่ทำลายสุขภาพร่างกายเรา โดยเฉพาะสุขภาพทางช่องปากก็คือสุขภาพฟัน เปิดเรื่องมาก็คือเรื่องของการทานอาหารกลางวันที่ไม่ทำลายสุขภาพฟันนั่นก็คือเราก็จะไม่เน้นทานชากาแฟ ใช่ไหมคะคุกกี้ขนมหวานพวกนี้บ่อยๆในแต่ละวันโดยเฉพาะพอเป็นอาหารกลางวันเราก็จะไม่ได้ทาน ของต่างๆเหล่านี้แค่อย่างเดียวเราจะต้องมีอาหารที่เป็นอาหารมื้อหลักเนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยเราก็อาจจะต้องดูว่าควรที่จะเลือกเป็นอะไร ถ้าเราอยากทานอาหารมื้อหลักเราก็อาจจะต้องกินพร้อมกับผักสดหรือผลไม้เพราะว่าเราก็จะได้ลดนะคะในส่วนของปริมาณน้ำตาลที่เราจะได้รับลดปริมาณกรดปริมาณในส่วน แป้งนะคะที่อาจจะทำให้คงค้างอยู่ภายในช่องปากของเรา แล้วก็จะทำให้ สุขภาพช่องปากของเราเนี่ยเกิดความผิดปกติแล้วก็สะสมเรื่อยๆเข้าจนแสดงอาการออกมาในระยะหลังๆในสุขภาพเรื่องของฟันผุนะคะเรื่องของมีปัญหากลิ่นปากสุขภาพเหงือกต่อมานั่นเองดังนั้นเราก็จะเห็นนะคะหลายๆคนเนี่ยพอทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็จะไปทำการแปรงฟันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะถ้าสามารถที่จะทำการแปรงฟันหลังจากรับประทานอาหารกลางวันได้นะคะก็เป็นเรื่องที่ดีเลยต่อมานะคะอาหารกลางวันเนี่ยก็จะเป็นอาหารกลางวันเพื่อสุขภาพที่เราเน้นไปในส่วนของโปรตีนให้มากกว่าคาร์โบไฮเดรตจริงๆแล้วนะเวลาเราทานอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยส่วนที่เป็นสารอาหารหลัก5หมู่เราควรจะต้องทานให้ครบอยู่แล้วโดยการที่เราทานอาหารให้ครบ5หมู่ในบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าบางครั้งเนี่ยอย่างในส่วนของไขมันหรือน้ำมันเนี่ยอาจจะเคลือบอยู่กับเมล็ดข้าวนะคะที่เราอาจจะสั่งเมนูเป็นข้าวผัดไปหรือสั่งเป็นผัดซีอิ๊วไปแล้วเกิดการเคลือบอยู่เป็นมันวาวทำให้ลักษณะเหมือนกับเป็นลักษณะของเส้นก๋วยเตี๋ยวลักษณะเป็นของข้าวแต่จริงๆแล้วมันคือน้ำมันอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องดูว่าปริมาณที่เราได้รับเนี่ยมันมากเกินความจำเป็นหรือเปล่าในบางครั้งเราอาจจะดูไม่ได้ด้วยตาเปล่าก็อาจจะต้องบอกแม่ค้าไปว่าเราขออาหารตามสั่งที่เป็นข้าวผัดเป็นผัดซีอิ๊วแต่ น้ำมันไม่เยอะแล้วก็บอกไปเพื่อที่เราจะได้อาหารกลางวันที่ดีต่อสุขภาพของเราต่อมาเป็นอาหารกลางวันเพื่อสุขภาพประเภทที่มีธัญพืชเป็นส่วนผสม ในช่วงกลางวันนะคะก็มักจะมีอาหารเมนูหลักๆมากมายเราก็อาจจะเลือกในส่วนของตัวที่เป็นธัญพืชกินในส่วนของสลัดที่เน้นธัญพืชธัญชาติที่ร่วมทานกับผักผลไม้สดได้ ก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่มในมื้อนั้นๆแต่ พลังงานที่เราได้รับอาจจะไม่เพียงพอสำหรับบางคนนะคะอาจจะรู้สึกว่ากินธัญพืชกินผักผลไม้เนี่ยไม่อิ่มพอก็สามารถที่จะเพิ่มเติมโปรตีนในส่วนของเป็นอกไก่นะคะหรือว่าไข่ต้มเนี่ยเพิ่มเติมลงไปได้นอกจากนั้นนะคุณผู้ฟังเราก็อาจจะมีการเลือกเมนูอาหารกลางวันที่เป็นอาหารแปรรูปมาแต่เป็นอาหารแปรรูปที่ต้องดู องค์ประกอบของโซเดียมของ food additive หรือวัตถุปรุงแต่งนะคะว่ามากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าเรากินในปริมาณมากและกินบ่อยเราก็จะได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่มากเกินความจำเป็น นะคะแล้วก็จะเกิดความไม่สมดุลของสุขภาพร่างกายเราดังนั้นเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปที่มีปริมาณในส่วนของโซเดียมแล้วก็ปริมาณน้ำตาลปริมาณไขมันมากจนเกินความจำเป็นนั่นเองโดยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ฟังที่บอกมานะคะก็พอที่จะเป็นข้อตระหนักเล็กๆน้อยๆนะคะให้คุณผู้ฟังเนี่ยพอใช้เป็นข้อมูลในการประกอบเลือกเมนูอาหารกลางวันที่เราอยากจะทานในแต่ละวันว่าควรจะเป็นอะไรดีเพราะจริงๆแล้วเมนูอาหารกลางวันของเราเนี่ยก็วนไปไม่กี่อย่างนะคะวันนี้อาจจะกินอาหารตามสั่งพรุ่งนี้อาจจะกินก๋วยเตี๋ยววันต่อไปเราทำข้าวมีกับอะไรมาทำจากบ้านมาทานเองนะคะก็จะเกิดการ วนเวียนโดยการวนเวียนแบบนี้ก็จะดีเพราะมันมีความหลากหลายของวัตถุดิบของ raw material ที่เราได้รับเข้าไปในร่างกายเพื่อให้ได้เกิดเป็นสารอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายอย่างหลากหลายนั่นเองก็ต้องบอกคุณผู้ฟังไว้นะคะว่าโชคดีของเรานะที่เราเกิดมาเป็นคนไทยเพราะว่าที่ประเทศไทยเราก็มีสภาพภูมิอากาศที่สามารถจะเพาะปลูกพืชผักผลไม้รวมถึงเลี้ยงสัตว์ได้หลากหลายชนิดดังนั้นเราค่อนข้างที่จะมีโอกาสนะคะในการที่จะนำวัตถุดิบต่างๆที่มีความหลากหลายเนี่ยมา รังสรรค์หรือว่ามาทำเป็นเมนูอาหารที่ช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกดีในการทานอาหารในแต่ละมื้อในบางครั้งนะคะหลายๆคนก็จะบอกว่า กินอาหารเพื่ออยู่ส่วนบางคนก็บอกว่าอาจจะอยู่เพื่อกินอาหารเพราะว่าอาหารของประเทศไทยเรามีหลายเมนูที่อร่อยมากนะคะชาวต่างชาติหลายๆคนเนี่ยที่มาก็ยอมรับนะคะถึงรสชาติที่ดีของอาหารไทย และไม่ใช่แค่รสชาติอย่างเดียวเรายังมีคุณประโยชน์ที่ดีมี องค์ประกอบของสมุนไพร ของพืชท้องถิ่นที่เกิดจากภูมิปัญญาสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการกินอาหารและภูมิปัญญาของคนไทยที่ดีในการเลือกวัตถุดิบมาประกอบเป็นอาหารนั่นเองก็เป็นในส่วนของทั้งหมดที่ทำให้เราเนี่ยได้ออกมาเป็นอาหารพร้อมรับประทาน ดังนั้นค่ะในช่วงแรกของรายการก็อยากจะสนับสนุนคุณฟังนะคะว่าอาหารกลางวันเนี่ยมีความสำคัญกับเราเป็นอย่างมากและหลายๆคนเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้เลยอาจจะปฏิเสธ ไม่กินอาหารมื้อเช้าไม่กินอาหารมื้อเย็นได้แต่อาหารกลางวันหลายๆคนเนี่ยปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าร่างกายเราจำเป็นต้องได้รับอาหารกลางวันเหล่านั้นค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะแล้วเรากลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการแม่ครัวหัววิทย์บายครูชมบีค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันกับเรื่องราวของอาหารกลางวันที่สำคัญกับเรานะคะเพราะเรากำลังพูดถึงมื้ออาหารหลักอีกหนึ่งมื้อที่สำคัญกับการดำรงชีวิตของมนุษย์เรานั่นก็คือมื้ออาหารในช่วงกลางวันหรือที่เราเรียกกันว่าอาหารกลางวันนั่นเองค่ะในช่วงแรกนะคะเราพูดกันไปถึง ความสำคัญของอาหารกลางวันแล้วก็ได้พูดถึงตัวอย่างของเมนูอาหารกลางวันกันไปบ้างแล้วแต่ก็อย่างที่ว่าเหมือนตอนที่เรากำลังคุยเรื่องของอาหารเช้า อาหารที่เรากำลังพูดถึงว่าเราน่าจะได้เลือกรับประทานในช่วงกลางวันควรจะเป็นแบบนี้พอดีกับสุขภาพเป็นธัญพืชเป็นผักผลไม้เน้นโปรตีนไม่เน้นไขมันพอในความเป็นจริงหากเราอยู่ในสถานการณ์ที่ รีบเร่งรีบด่วนไปโรงเรียนไปทำงานนะคะอย่างวัยเด็กเล็กอยู่ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่สามารถได้ทานเมนูอาหารที่เป็นผักผลไม้สดทานกับควินัวทานกับลูกเดือยขนมปังโฮเกรนใช่ไหมคะเพราะบางที่เนี่ยอาจจะเนื่องด้วยเมนูอาหารที่โรงเรียนจัดมาให้เขาก็ดูตามความเหมาะสมของคุณค่าทางโภชนาการที่เด็กควรได้รับอยู่แล้วนะคะหรือตามร้านค้าที่เปิดขายในโรงเรียนแล้วเด็กมีความชอบมีความอยากที่จะทานอาหาร ใดๆบ้าง แล้วก็เด็กนะคะอาจจะลืมตระหนักในส่วนถึงคุณประโยชน์ที่ควรจะได้รับไปบางเรื่องอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ส่วนในวัยทำงานนะคะก็เช่นกันพอเราอยู่ที่ทำงานเราอาจจะไม่สามารถที่จะ หา อาหารอย่างที่เราอยากกินได้เพื่อสุขภาพได้มากนะนอกจากเราเตรียมมานะคะจากที่บ้านในช่วงเช้า เราก็จะได้กินตรงใจอย่างที่เราอยากจะทานถ้าไม่ได้เตรียมมาเราก็ต้องไปซื้อในสถานที่ที่ให้ซื้อเมนูอาหารก็จะมีไม่มากจะถามจะบอกว่าไม่มากก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมีมากแต่บ่อยๆครั้งนะคะสถานที่ที่เราไปทานอาหารกลางวันเนี่ยเราไปเป็นปีเป็นหลายๆปีก็จะรู้สึกว่าเมนูอาหารซ้ำๆจริงๆแล้วเมนูอาหารเขาเยอะเพียงแต่ว่า ความชอบของเราที่เราอยากจะกินความรู้สึกสนใจในเมนูอาหารนั้นๆเนี่ยเรามีจำกัดเราอาจจะไม่เคยลองทุกเมนูอาหารใน โรงอาหารนั้นๆในร้านค้านั้นๆหรอกแต่ว่าเรามีความสนใจในเมนูอยู่แค่นี้เมนูอื่นที่เราไม่เคยลองก็เรายังไม่อยากทานอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ในความเป็นจริงพอคราวนี้ในช่วงที่2แม่ครัวหัววิทย์นะใบครูชมบีช่วงเปิดครัวหัววิทย์เนี่ยเราลองมาดูเมนูในโลกความเป็นจริงของเรากันว่าอาหารกลางวันเราจะเจอเมนูอะไรบ้างเมนูแรกที่เราจะเจอนะคะเมนูสุดคลาสสิกแล้วก็ยอดฮิตอันดับหนึ่งเลยค่ะนั่นก็คือกะเพราเมนูผัดกะเพรา เราจะกินข้าวผัดกะเพราอะไรดีจะเป็นข้าวผัดกะเพราลูกชิ้นหมูชิ้นหมูสับกะเพราไก่ไข่ดาวหมูกรอบกะเพราไข่เยี่ยวม้ากะเพราปลาหมึกกะเพราเครื่องใน เลือกได้หมดเลยคุณผู้ฟังเห็นไหมคะแค่พูดถึงกะเพราก็มีเยอะมากเลยแต่ความสนใจของเราแต่ละคน อาจจะชอบไม่เหมือนกัน อย่างแม่ครัววิทย์อาจจะชอบในส่วนของกะเพราไก่ไข่ดาว ก็ไม่อยากที่จะทานกะเพราหมูกรอบแม้ว่าจะมีความหลากหลาย เราก็ไม่อยากที่จะทานนะเพราะว่าเรามองแล้วในส่วนของปริมาณไขมันที่เราจะได้รับจากหมูกรอบอาจจะมากเกินความจำเป็นของเราที่เราต้องการในมื้อนั้นนะคะก็เป็นเหตุผลของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปเมนูต่อมาอย่างเมนูข้าวผัดอันนี้ก็ฮอตฮิตไม่แพ้กับเมนูกะเพราข้าวผัดเนี่ยเป็นเมนูอาหารที่รสชาติกลมกล่อมคนไม่ทานเผ็ดก็ทานข้าวผัดได้ทานเป็นหลักเลยก็ว่าได้โดยข้าวผัดเนี่ยมีทั้งข้าวผัดแบบอเมริกันที่ใส่ซอสมะเขือเทศมีไส้กรอกมีไข่ดาวนะคะแล้วก็ในข้าวผัดจะมีใส่ถั่วลันเตากับใส่ลูกเกด หรือจะเป็นข้าวผัดแบบที่ใส่ซีอิ๊วบางที่ก็เรียกว่าข้าวผัดรถไฟ นะคะข้าวผัดโบราณนะคะที่มีการใส่ซีอิ๊วดำลงไป ก็เพิ่มความหลากหลายให้กับข้าวผัด เราก็จะเห็นนะคะแค่ส่วนผสมของเครื่องปรุงก็ทำให้ข้าวผัดมีความหลากหลายแล้วถ้าเราจะไปเลือกจะเป็นข้าวผัดไก่ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูข้าวผัดรวมมิตรก็อีกเยอะแยะมากมายหลายเมนูที่เราจะได้เจอในช่วงของอาหารกลางวันหรือถ้าใครนะคะไม่ชอบในส่วนของข้าวผัดนะคะ ก็อาจจะเป็นในส่วนของเมนูอื่นมาดูเมนูสาย healthy กันบ้างอย่างสุกี้ก็อาจจะเป็นสุกี้ผัก หรือถ้าใครจะเติมเนื้อสัตว์ก็เป็นสุกี้ไก่ อาจจะเป็นแห้งหรือจะเป็นน้ำหรือจะเอาเป็นทะเลดีไหมสุกี้ทะเลก็คือมีปลาหมึก มี ในส่วนของกุ้งหรือจะเป็น สุกี้ที่มีการเติม องค์ประกอบ option อื่นๆลงไป ปูอัดลูกชิ้นไส้กรอกอะไรก็ว่าไปก็มีได้อีกหลากหลายเมนูแป้งน้อยนะคะมีผักเยอะก็จะเป็นเมนูออกสายคลีนๆหน่อยสำหรับเมนูสุกี้ หรือถ้าใครเนี่ยอยากจะทานอาหารแนวรสเผ็ดจัดจ้าน ประเทศไทยอากาศร้อนอยู่แล้วนะคะทานเมนูอาหารรสเผ็ดรสจัดจ้านหรือยิ่งร้อนๆยิ่งแซ่บยิ่งถึงใจยิ่งเป็นอะไรที่ช่วย boost energy boost พลังงานแรงใจในการทำงาน part บ่ายต่อไปให้เราเป็นอย่างดีก็ถ้าใครเลือกอาหารรสเผ็ดรสจัดจ้านก็จะเป็นเมนูผัดพริกแกง จะผัดพริกแกงใต้ไหมเอาเผ็ดอย่างเดียวเลยหรือเอาดับเผ็ดด้วยไข่เจียวไข่ดาว หรือจะเป็นพริกแกงภาคกลาง ก็รสชาติก็จะแตกต่างกันไปสีสันก็ต่างกันไปมีสีออกเหลืองมีสีออกแดงและก็องค์ประกอบที่เราจะใส่ผัดพริกแกงหมูกรอบผัดพริกแกงหมูป่าผัดพริกแกงไก่ หรือผัดพริกแกงปลาดุกทอดกรอบอีกหลากหลายเมนูค่ะแค่เอ่ยมานี้ยังไม่ทันได้ถึงครึ่งของเมนูเลยนะคะคุณผู้ฟัง ก็เป็นเมนูที่เรามักพบเห็นกันต่อมาเป็นเมนูอาหารกลางวัน ถ้าใครนะคะไม่ค่อย ทานเผ็ด ในส่วนของพริกแต่ว่าเผ็ดร้อนอย่างพริกไทยได้ก็มาเจอเมนูผัดกระเทียมพริกไทย จะหมูผัดกระเทียมพริกไทยไหมหรือจะเป็นไก่ผัดกระเทียมพริกไทย หรือจะเอาอย่างอื่นมาผสมอะแดปบ้างเป็นหมูกรอบผัดกระเทียมพริกไทยก็ทำได้ นะคะแล้วก็นี่ยังไม่นับรวมถึงเมนูเส้นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนสปาเกตตี้มักกะโรนียำวุ้นเส้นซีอิ๊วราดหน้าก๋วยจั๊บข้าวซอยผัดไทยมาม่าเรายังไม่ได้รวม ก็มีอีกหลากหลายเมนูที่เป็นอาหารกลางวันนะคะให้เรานะคะในฐานะผู้บริโภคเนี่ยได้เลือกซื้อมาทานกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟังอย่างที่บอกถ้าเราจะอยู่ในโลกของความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถที่จะเตรียมเมนูอาหารเพื่อสุขภาพที่เป็นอาหารกลางวันได้ แล้วเราต้องไปซื้อก็มีข้อแนะนำในการเลือกซื้ออาหารกลางวันให้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมาฝากคุณผู้ฟังกัน อันดับแรกเราก็ควรเลือกเมนูที่จะทำให้เราได้ทานอาหารครบ5หมู่ มีข้าว มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มีเนื้อสัตว์มีโปรตีนมีผักมีผลไม้แล้วก็ยังมีในส่วนของไขมันที่ดีที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงในส่วนไขมันแปรรูปหรือเป็นพวกครีมเทียมนะคะอันนี้ก็จะทำให้ร่างกายเราได้อาหารครบ5หมู่อย่างมีคุณภาพแล้วก็ควรทานอาหารกลางวันให้ตรงเวลา ตรงเวลาเป็นรูทีนในแต่ละวันเพื่อให้ระบบร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆที่จะตามมาไม่ว่าจะเป็นมื้อย่อยมื้อเล็กน้อยมื้อปลีกเนี่ยก็จะได้มีการจัดสรรเวลาได้ถูกแล้วก็เลือกชนิดของอาหารชนิดของเครื่องดื่มให้เหมาะสมกับการทานอาหารในแต่ละมื้อในแต่ละช่วงวันต่อมาเราควรที่จะเลือกทานอาหารกลางวันในปริมาณที่เหมาะสมบางคนอดอาหารเช้ามากลางวันกินไปเต็มที่ตกบ่ายเข้าไปทำงานหรือเรียนหนังสือง่วงจบข่าว นะคะอันนี้ก็ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราอิ่มจนเกินไปนะคือช่วงกลางวันเนี่ยร่างกายเราเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าและอยากที่จะพักผ่อนสักหน่อย และเมื่อเราทานอาหารอิ่มๆกลับไปที่ทำงานกลับไปที่ห้องเรียนแล้วเจอสภาพอากาศที่เย็นๆเพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเรียนหรือว่าทำงานกันในห้องปรับอากาศนะคะที่เปิดแอร์เครื่องทำอากาศเอาไว้นะคะเย็นให้มีอุณหภูมิที่ต่ำที่จะช่วยให้เรารู้สึกคลายร้อนลงไปเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกเราง่วงแล้วเราก็เพลียแล้วก็รู้สึกหลับทำให้แทนที่อาหารจะช่วยให้เรามีพลังงานสู้กับงานในช่วง part บ่ายกลับกลายเป็นว่าทำให้เราหลับได้ดีขึ้นอันนี้ก็จบข่าวเลยนะคะนอกจากนั้นอาหารกลางวันเมื่อทานแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อย8แก้วต่อวันค่อยๆทานเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็น ก็จะช่วยให้ร่างกายสดชื่นขับสารพิษแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลปริมาณมากไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมน้ำหวานชากาแฟ ก็ทานได้แต่ก็ทานหวานน้อยหรือไม่หวานเลยก็จะดีในส่วนของเครื่องปรุงรสที่มีรสชาติชัดเจนรสชาติจัดจ้านอย่างมัน มากๆเค็มมากๆหวานมากๆอันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงเพราะจะเสี่ยงให้เกิดโรคเรื้อรังนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็ควรเลือกทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆอาหารที่มีใยอาหารสูงอาหารที่มีโปรไบโอติกเพื่อช่วยปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีนั่นเองค่ะก็เป็นข้อมูลดีๆนะที่แม่โควิดอยากจะเปิดครัวบอกคุณผู้ฟังกันถึงเรื่องของอาหารกลางวันนะคะที่สำคัญกับเราก็จะเห็นว่าความสำคัญเนี่ยไม่น้อยเลยนะคะถ้าดูจริงๆมหาศาลเลยนะคะสำคัญกับร่างกายเราอย่างมากๆนะคะดังนั้นนะคะการเลือกอาหารกลางวันควรเน้นที่ความสมดุลของสารอาหารเพื่อให้พลังงานพอเหมาะไม่หนักจนเกินไปและไม่เบาจนเกินไป เน้นที่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตที่ดีไขมันที่มีประโยชน์พร้อมกับผักผลไม้และดื่มน้ำ สะอาดนะคะน้ำเปล่านั่นแหละค่ะให้เพียงพอในแต่ละวันเพียงเท่านี้ร่างกายของเราก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีนะคะแล้วก็มีความพร้อมในการทำงานหรือในการที่จะ ดูแลสุขภาพนะคะให้มีภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานโรคที่ดีในแต่ละวันได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองค่ะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก www.prd.go.th www.jobsdb.com www.thaisuk.org www. Facebook โรงพยาบาล Overbrook เชียงราย Official Fanpage ที่มีข้อมูลดีๆให้แม่ครัววิทย์ได้รวมมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรฝากติดตามกันส่วนสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ